ข่าวภาคค่ำในช่วงที่หนึ่งของเราวันนี้นะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าเหตุไฟไหม้ป่านะคะแล้วก็ลุกลามไหม้สวนทุเรียนรวมไปจนถึงสวนผลไม้ในพื้นที่ของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์กว่า สองพัน ไร่ทีเดียว ซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะโดยตลอดทั้งคืนจนถึงตอนนี้ ชาวสวนก็ต้องช่วยกันดับกันอย่างทุลักทุเลติดตามได้จากคุณพิพัฒน์อัธพุทธค่ะรายงานจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับสถานการณ์ไฟป่าที่ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ในตอนนี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะดับไฟได้นะครับโดยไฟก็ได้ลามไปแล้วกว่า สองพัน ไร่เจ้าหน้าที่จากทุกฝ่ายครับต้องเร่งการสกัดไฟเพราะเกรงว่าไฟจะลามไปยังสวนผลไม้พืชเศรษฐกิจของชาวอำเภอลับแลโดยเฉพาะทุเรียนพันหลงลับแลและหลินลับแลครับ โดยไฟป่าดังกล่าวนะครับได้เริ่มไหม้ตั้งแต่บริเวณหมู่ที่หกและหมู่ที่แปดตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับซึ่งในตอนนี้ไฟบริเวณหมู่ที่แปดได้ลามมาถึงจุดกันไฟที่ชาวบ้านได้ทำไว้ทำให้ไฟเริ่มมอดลงครับแต่สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายเพราะไฟป่าได้ลามไปจนถึงบริเวณหมู่ที่หกด้านล่างกินพื้นที่ความเสียหายไปแล้ว สองพัน ไร่โดยใน สองพัน ไร่นี้นะครับแบ่งเป็นพื้นที่สวนผลไม้ไม่ว่าจะเป็นลองกองลังสาดและทุเรียนหลงลับแลและหลินลับแลของชาวบ้านไปกว่า สี่ร้อย ไร่และพื้นที่ที่เหลือครับเป็นพื้นที่ป่าของกรมป่าไม้สำหรับการดับไฟในครั้งนี้ครับเริ่มตั้งแต่เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาครับโดยมีเจ้าหน้าที่จากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กว่า สี่สิบ นายร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้และชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คนได้เดินเท้าขึ้นไปอย่างยากลำบากเพราะเส้นทางที่ขึ้นไปบริเวณที่เกิดไฟป่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะนำรถน้ำและรถดับเพลิงขึ้นไปได้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านครับต้องแบกน้ำและเตรียมเครื่องพ่นน้ำไปกันเองด้วยสาเหตุนี้ครับทำให้ไฟยังไม่สามารถดับได้และลุกลามไปยังบริเวณวงกว้างครับและเมื่อบ่ายวันนี้ครับ สิบห้านาฬิกาสำนักการบินอนุรักษ์ธรรมชาติได้นำเฮลิคอปเตอร์ครับร่วมปฏิบัติการการดับไฟป่าโดยนายธนากรทางตุ่นครับหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการการบินที่หนึ่งเชียงรายสำนักงานการบินอนุรักษ์ธรรมชาติกล่าวว่าปฏิบัติการครั้งนี้ครับเป็นปฏิบัติการร่วมทางอากาศและภาคพื้นดินโดยเฮลิคอปเตอร์จะบรรทุกน้ำเที่ยวละ ห้าร้อย ลิตรครับทำการทิ้งระยะกว่า สองถึงห้า เมตรใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เที่ยวครับจะสามารถดับไฟป่าได้ และในตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับท่านสุรศักดิ์เจริญศิริโชติท่านครับตอนนี้ความเสียหายของการเกิดไฟป่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับพื้นที่ที่เกิดไฟป่าขณะนี้ประมาณ สองพัน ไร่นะครับเป็นส่วนหนึ่งเป็นที่ที่ป่าซึ่งชาวบ้านอนุรักษ์เอาไว้ใช้ร่วมกันนะครับส่วนพื้นที่ที่เป็นสวนผลไม้เนี่ยคาดว่ามีประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่หกนะครับกับหมู่ที่แปดตำบลแม่พูนนะครับ ในส่วนนี้ท่านนายอำเภอลับแลนะครับท่านนายอำเภอธาตรีบุญมากอำนวยการ ในการดับเพลิงมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากทาง หน่วยป้องกันไฟป่านะครับท่านผู้อำนวยการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากท่านผอ.ธีระ แล้วก็ทางทหารนะครับจากค่ายศรีพนมมาศ ก็ตอนนี้พยายามที่จะ จำกัดวงนะครับเพื่อเพื่อให้ไฟไม่ลุกลามออกนอกพื้นที่นะครับ ก็จะทำแนวกันไฟเอาไว้ตลอดทุกระยะโดยอาศัยถนนลำลองในพื้นที่ กับแนวที่ชาวบ้านจะได้ทำเป็นแนวกันไฟเพิ่มเติม นะครับ
ครับผมและก็สำหรับในคืนนี้นะครับแผนปฏิบัติการในการดับไฟจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเผื่อเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูก่อนว่า เรื่องความปลอดภัยของเจ้าที่ที่จะเข้าไปเนื่องจากพื้นที่เป็นป่าเขาแล้วก็มีความลาดชันสูงนะครับ ก็จะให้เข้าไปในพื้นที่ที่สามารถเข้าไปได้ส่วนชาวสวน นะครับที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ยก็จะให้เฝ้าระวังร่วมกับทางเจ้าที่ของทางท้องถิ่นนะครับที่จะเข้าไปช่วยกันดูแลไม่ให้ไฟไฟเนี่ยลามเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นสวน
และคาดว่าการดับไฟในค่ำคืนนี้จะสามารถดับไฟได้สนิทไหมครับ
เนื่องจากหลายพื้นที่ยังไม่สามารถเข้าถึงนะครับ เฮลิคอปเตอร์จากศูนย์การบินสำนักการบินของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มาสนับสนุนเนี่ยก็คงจะได้บินจนกระทั่ง ค่ำหลังจากนั้นก็คงบินไม่ได้นะครับก็ก็คงจะต้องใช้การเฝ้าระวังควบคุมไว้เป็นหลักนะครับเพื่อไม่ให้ลาม แล้วก็พอถึงแนวกันไฟนะครับไฟส่วนหนึ่งก็จะมอดดับไปเนื่องจากไม่มีไม่มีเชื้อเพลิงมาเติม นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าคงจะเริ่มทำการบินอีกครั้งหนึ่ง
ครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับของไฟไหม้ป่าที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสำหรับการต่อไปนะครับจะมีการรายงานให้ทราบต่อไปในช่วงหน้าช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ
ขอบคุณคุณพิพัฒน์ค่ะ